อืม เดี๋ยวตอนใส่กะทิเดี๋ยวเดี๋ยวตอนใส่กะทิให้ อืม อืม ถ่ายให้เห็นเห็นจักๆเลย แล้วโรยกะทิให้ นี่โรยกะทิให้ดูฉ่ำๆ สองห่อได้เลย อันนี้เขาจะเอาคลิปไปประกวดละ <laughs> อ่า ฉ่ำๆไปเลยเอา อืม อ่ะ
นี่ข้าวเหนียวสังขยานะครับ ร้านป้าต่าย นะอยู่ตรงซอย ประกันสังคมนะ
ค่ะ
นะครับ
สุดซอยประกันสังคมเบี่ยงซ้าย
ประกันสังคมโคราชนะครับ
อ่า อืม
โอ้น่ากินมากนะนี่ขายเป็นชุดเท่าไหร่แม่
ชุดละยี่สิบบาทค่ะเนี่ย
นะครับเป็นชุด
อิ่มแล้วนี่ได้สามคนพอดีเลยเนี่ย
อ่าเนี่ย ชุดละยี่สิบบาทนะสามชิ้นนะครับ
ค่ะ สามชิ้น อืม
นะร้านเปิดช่วงเช้านะครับ
ค่ะหกโมงถึงเก้าโมง
หกโมงถึงเก้าโมงนะ
อ่าฮะ
ยังไงแวะมาอุดหนุนกันนะครับ
อ่า
น่ากินมาก
อ่า ได้หมดแล้วเนี่ย แค่นี้ละ เอาเรียงก่อนนะ จะได้ใส่น้ำกะทิทีเดียว ถ้าเย็นแล้วจะห่อยากหน่อยเมื่อเช้าร้อนๆโห ทำไวปุ๊บปั๊บปุ๊บแป๊บ
อันนี้เป็นหน้าปลานะแม่
อืมนี่ปลาแห้งเนอะปลาช่อนแห้งอ่ะปลาช่อนคั่วแห้งเนอะอันนี้เนอะ
หน้าปลาแห้ง เอ่อ
หน้าปลาแห้ง เดี๋ยวสามอันยี่สิบเหมือนกัน
อ่าฮะ
อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่
อันนี้หน้าสังขยา ห่อสวยเชียว
อ้าว
เอาปลาสองอันแม่
เออ เนี่ยปลาแห้ง อืมไม่หวาน
อืม
อืม
นี่เขาใช้ปลาอะไรทำแม่
ฮะ
ใช้ปลาอะไรทำครับ
ปลาช่อน
ปลาช่อนนะครับ
ปลาช่อนแห้งเนี่ยปลาช่อนทอดแล้วเรามาแกะ
อืม
ค่ะ แกะแล้วไปคั่วอีกนะคั่วให้มันแห้ง อืม
นี่หน้าปลาแห้งอย่างนี้นะ
เนี่ย อืม อืม
ชุดเนี้ยยี่สิบบาทนะครับ นี่ร้านป้าต่ายนะฮะ อยู่ซอยประกันสังคมโคราชนะครับ นี่ข้าวเหนียวปิ้ง
อืม
นะ
เผือกจะสองจาน
ขายไงแม่ขายไง
ข้าวเหนียวปิ้งอันละสิบบาท
สิบบาทนะ
ค่ะไส้เผือกไส้กล้วย อืม
เผือกก็สิบบาทกล้วยก็สิบบาท
จ้า
นะครับ นี่อิ่มๆเลยนะชิ้นหนึ่งเบ้อเร่อเลยอะ
อิ่มเลยเบ้อเร่อเลยเนี่ย อืมร้อนๆอืม
ร้าน ป้าต่ายนะครับ อยู่ตรง ประกันสังคมโคราชนะครับ นี่แวะมาอุดหนุนกันนะครับ
ขอบคุณ